ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนเกิดปีมะเมีย การงาน งดการคิดการใหญ่ในช่วงนี้ คุณควรเก็บตัว และลุยงานตรงหน้าให้ดีที่สุดก็พอ การเงิน คุณจะหมุนเวียนเงินไม่ทัน ให้ระวังค่าใช้จ่ายที่มีมากเกินไปเกินความจำเป็น ความรัก คนมีคู่แล้ว งดการปะทะกันรุนแรง หลีกเลี่ยงการทะเลาะกันในช่วงนี้ คนโสด โสดแบบนี้ ยังดีกว่าเจอคนไม่จริงใจ ช้าแต่ชัวร์ค่ะ สุขภาพ ชาวมะเมีย ให้ระวังโรคแทรกซ้อนเข้ามา สำหรับคนที่ป่วยอยู่แล้ว เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะเมียในเดือนนี้ ให้สักการะพระปางนาคปรก ถวายของเจ็ดอย่าง คนเกิดปีมะแม การงาน ช่วงนี้มีเกณฑ์ผู้ใหญ่เจ้านายเพศชาย จะรักและสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ ธุรกิจที่ติดต่อต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ การเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตา ที่ลำบากมาก็จะเริ่มสบายขึ้น ช่วงนี้มีเงินใช้มากขึ้น ความรัก คู่รักที่คบกันมานาน วางแผนแต่งงานปีนี้จะเฮง คนโสด จะพบรักออนไลน์ แถมยังมีเกณฑ์หนุ่มสายฝอมาชอบอีกด้วย สุขภาพ ชาวมะแมสุขภาพดี กายและใจสมบูรณ์ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะแมในเดือนนี้ ปฏิบัติธรรมเข้มข้น เก้า วัน สักการะบรรพบุรุษนักรบไทย คนเกิดปีวอก การงาน ช่วงนี้ดวงขึ้นกับเจ้านายผู้หญิง หรือลูกค้าผู้หญิง ได้ทั้งงานได้ทั้งเงิน รวมถึงได้รับความช่วยเหลืออีกด้วย การเงิน เงินเก็บเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงชีวิตก็เริ่มตั้งหลักได้ ความรัก คนมีคู่แล้ว ยังอาจจะมีแม่สื่อ ชักนำคนดีมีฐานะเข้ามาให้รู้จัก คนโสด อาจพบรักในที่ทำงาน หรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่รู้จักกันมานาน สุขภาพ ชาววอกสุขภาพแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จากที่ป่วยอยู่ ก็จะได้รับการรักษาที่เหมาะสม เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีวอกในเดือนนี้ ถวายสิ่งของเป็นคู่ เน้นเป็นน้ำ ของเหลว เช่น น้ำดื่ม น้ำยาล้างห้องน้ำ คนเกิดปีระกา การงาน เป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ จะมีผลกับการงานและตัวคุณอย่างมาก สิ่งที่คิดไว้จะบรรลุตามเป้าหมาย การเงิน คุณมีเกณฑ์ได้รับของชิ้นใหญ่ ที่อยากได้รถ ก็ออกได้เลยค่ะ ความรัก คู่รักที่ทำธุรกิจร่วมกัน ช่วงนี้เฮงสุดๆ คนโสด มีเกณฑ์สละโสดแล้ว เพื่อนจะนำพาเพื่อนของเพื่อนมาให้รู้จัก สุขภาพ ชาวระกาสุขภาพดี แข็งแรงขึ้น หาเวลาออกเดินทางท่องเที่ยวได้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ สักการะพระพิฆเนศ พระเจ้าตากสิน เทพเจ้ากวนอู คนเกิดปีจอ การงาน งานที่คิดหวังไว้จะยังไม่สำเร็จสมใจหมายในช่วงนี้ เพราะมีคู่แข่ง และคนขัดแข้งขัดขาในงานอยู่ การเงิน คนที่คิดอยากซื้อบ้านหรือต่อเติมบ้าน ช่วงนี้ให้เลื่อนไปก่อน เพราะการเงินยังไม่คงที่ ความรัก คนมีคู่แล้ว งดมีปากเสียงกับคนรักช่วงนี้ คนโสด ยังไม่มีเกณฑ์เจอคู่ สุขภาพ ชาวปีจอ ให้ระวังเกี่ยวกับการทานอาหารที่ผิดสำแดง ที่อาจนำมาสู่การเจ็บป่วยได้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีจอในเดือนนี้ ทำบุญด้วยสิ่งของที่เป็นคู่ เช่น ตักบาตรพระสองรูป ถวายแปรงสีฟันสองแพ็ค คนเกิดปีกุน การงาน งานใหม่กำลังจะเริ่มแล้ว มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งในช่วงนี้ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว สร้างแบรนด์ใหม่ ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ได้เลย จะผ่านฉลุย การเงิน จะมีช่องทางใหม่ในการสร้างรายได้มาให้คุณชื่นใจ จับจ่ายใช้สอยสะดวกขึ้นในช่วงนี้ ความรัก คนมีคู่แล้ว ต้องการให้เทวดาน้อยมาเกิด จะสำเร็จลุล่วงแน่นอน คนโสด จะพบรักใหม่ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ กระชุ่มกระชวยสุดๆ สุขภาพ ชาวปีกุนสุขภาพดี ไม่มีปัญหาใดกวนใจ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีกุนในเดือนนี้ สักการะพระปิยมหาราช ปล่อยปลาสิบสี่ตัว